สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนข่าวสารของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด นายกอังกฤษแสดงความเสียใจเหตุกราดยิงหนองบัวลำพู ย้ำจะยืนเคียงข้างคนไทยในยามหดหู่เช่นนี้ จากกรณีที่อดีตตำรวจปัญญาคำราบ เป็นอดีตตำรวจสภ.นาวัง จังหวัดหนองบัวลำพู ได้ใช้อาวุธปืนและมีดทำร้ายครูและนักเรียนภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กของอบต.อุทัยสวรรค์ จังหวัดหนองบัวลำพูทำให้มีผู้เสียชีวิต ต่อมาคนร้ายได้เผารถกระบะที่ใช้หลบหนี ก่อนใช้อาวุธปืนยิงตัวเองและลูกเมียเสียชีวิตตามไปด้วย ซึ่งล่าสุดมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด สามสิบแปด ราย นางลิซ ทัส นายกรัฐมนตรีสหราชอาณาจักร ทวิตข้อความถึงเหตุการณ์การกราดยิงหนองบัวลำพูโดยระบุข้อความว่า ดิฉันตกใจที่ได้ยินข่าวเกี่ยวกับเหตุการณ์ในประเทศไทย ดิฉันขอแสดงความเสียใจกับผู้ที่ได้รับผลกระทบทุกคนและส่งความห่วงใยไปยังเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องทุกฝ่าย สหราชอาณาจักรยืนหยัดเคียงข้างไทยในช่วงเวลาที่น่าหดหู่นี้ ด้านข่าวการเมืองไทย ไร้เงาธรรมนัสและสส นั่งกรรมการบริหารพรรคเศรษฐกิจไทย ตอกย้ำกระแสดีลลับซบเพื่อไทย สิบ ตุลาคมที่สโมสรพนักงานเทศบาลเมืองพะเยา จังหวัดพะเยาผู้สื่อข่าวรายงานว่าที่ประชุมใหญ่วิสามัญพรรคเศรษฐกิจไทย มีมติเห็นชอบเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่แทนชุดเดิมที่พ้นตำแหน่ง เนื่องจากร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสจังหวัดพะเยา ลาออกจากหัวหน้าพรรคเมื่อ แปด ตุลาคมที่ผ่านมาประกอบด้วย หนึ่ง นายเฉวงศักดิ์ใจคำ เป็นหัวหน้าพรรค สอง นายสัจวิทย์ลีลาวนิช เป็นเลขาธิการพรรค สาม นางชวาลี เดือนดาว เป็นเหรัญญิกพรรค สี่ นายสุธี พงเพียรชอบ เป็นนายทะเบียนสมาชิกพรรค กรรมการบริหารพรรค เจ็ด คนได้แก่ หนึ่ง นายประสิทธิ์ หนักตื้อ สอง นางสาวพนัดดา กันทา สาม นายวิชัย เป็นพนัสศักดิ์ สี่ นายกิตภพ กันธมิตร ห้า นายธีรศักดิ์ สิทธิชัยธนกิจ หก นางสาวทัศชน บุญแสนชัย และ เจ็ด นางสาวคำแปง ธรรมนา ผู้สื่อข่าวรายงานว่าน่าสังเกตว่าคณะกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ ไม่มีชื่อของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า และสสคนอื่นๆ รวมถึงนางสาวธนพร ศรีวิราช ภริยาของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า ร่วมเป็นกรรมการบริหารพรรค สอดรับกระแสข่าวดีลลับดูไบ ที่เปิดรับครอบครัวธรรมนัสเข้ามาเพื่อไทย ในศึกการเลือกตั้งครั้งหน้า ความคืบหน้าล่าสุด ชลน่านตอบปม ดีลลับดูไบ ธรรมนัสขนสสย้ายกลับเพื่อไทย เมื่อเวลา สิบนาฬิกา วันที่ เก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่พรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่านศรีแก้ว สสจังหวัดน่าน และหัวหน้าพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีกระแสข่าว ดีลลับระหว่างคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กับร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า สสจังหวัดพะเยา และหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจไทย ที่จะนำสสพรรคเศรษฐกิจไทยย้ายกลับมาอยู่กับพรรคเพื่อไทยว่า ไม่เชื่อว่าเรื่องนี้มีอยู่จริง เพราะข่าวแบบนี้มีมาตลอด แต่ต้องเฝ้าระวังว่าใครประสงค์ร้ายกับพรรคเพื่อไทย และเรานั้นยึดหลักกฎหมายอย่างเคร่งครัด ทั้งนี้การจะนำใครเข้ามาอยู่ในพรรคนั้น มีกลไกที่สำคัญคือ พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคของประชาชน เราต้องได้รับการเห็นชอบจากสมาชิกพรรคที่มีอุดมการณ์เดียวกับพรรค แม้คนที่ไม่ใช่สมาชิกพรรค แม้มีความคิดเห็นอย่างไร เราก็ฟังความคิดเห็นตลอด ฉะนั้นการจะทำกิจกรรมอะไรนั้นต้องคำนึงถึงเรื่องนี้ และต้องเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของพรรคเป็นลำดับชั้น สุดท้ายแล้วจะเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคที่จะต้องมาพิจารณา เมื่อถามว่าโอกาสที่กลุ่มร้อยเอกธรรมนัสจะกลับเข้าเพื่อไทย เป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าตนขอไม่แสดงความคิดเห็น เพราะพรรคการเมืองแต่ละพรรคมีแนวทางของตนเอง พยายามจะแสวงหาโอกาสในการที่จะได้รับความไว้วางใจจากประชาชนให้ได้มากที่สุด ส่วนเขาจะเลือกทางไหนก็แล้วแต่แนวทางของพรรค เมื่อถามต่ออีกว่า แสดงว่าในอนาคตก็มีโอกาสใช่หรือไม่ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยเป็นพรรคของประชาชน ต้องฟังความคิดเห็นของประชาชน และความคิดเห็นของทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้อง ส่วนจะเป็นการโยนหินถามทางหรือไม่นั้น ตนไม่ทราบและไม่แน่ใจ เมื่อถามว่าขณะที่มีชื่อของร้อยเอกธรรมนัสเข้ามาเกี่ยวข้องกับพรรคเพื่อไทยก็ทำให้มีมวลชน หลายคนไม่โอเคกับเรื่องนี้ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า เราฟังทุกฝ่าย พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคของประชาชน เราต้องฟังทุกฝ่าย ไม่ใช่เฉพาะคนที่เห็นด้วยหรือต่อต้าน เราต้องดูว่าอะไรจะเกิดประโยชน์กับประชาชนมากที่สุดในนามของพรรคเพื่อไทย ซึ่งเรายึดตรงนี้เป็นหลัก เมื่อถามว่ากังวลที่จะถูกเชื่อมโยงทางการเมืองหรือไม่ เพราะร้อยเอกธรรมนัสมีความสัมพันธ์กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ รองนายกรัฐมนตรี และหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า มติการเมืองเราต้องคิดรอบด้านว่าอะไรที่เป็นประโยชน์กับประชาชน ความคืบหน้าล่าสุดบทวิเคราะห์การเมือง ยอกย้อน ซ่อนเงื่อน ปรับครม.ปมจากภายในพลังประชารัฐ มีความเด่นชัดตั้งแต่เมื่อพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาหวนคืนสู่การทำหน้าที่นายกรัฐมนตรีเมื่อหนึ่งตุลาคม และว่ามีปัญหาการปรับครม.มาจากปัจจัยภายในเป็นด้านหลัก ปัญหาไม่ได้มาจากพรรคภูมิใจไทย ปัญหาไม่ได้มาจากพรรคประชาธิปัตย์ ปัญหาไม่ได้มาจากพรรคชาติไทยพัฒนา ตรงกันข้าม ปัญหามาจากพรรคพลังประชารัฐมากกว่า กล่าวอย่างถึงที่สุดยังเป็นปัญหาระหว่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา กับพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณอย่างเป็นด้านหลัก หากมองจากพื้นฐาน แห่งการดำรงอยู่ของพี่น้องกลุ่มสามปอ ความผูกพันของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณ พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ในทางส่วนตัวยังแนบแน่น เห็นได้จากเมื่อทราบข่าวว่าพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณไม่สบาย ไม่สามารถร่วมประชุมครม.ได้ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดา ก็ไปเยี่ยมถึงบ้านป่ารอยต่อ ปมอันทำให้เกิดปัญหาเนื่องจากการจัดสรรอำนาจภายในพรรคพลังประชารัฐยังไม่ลงตัว เพราะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชายังติดอยู่หลายปม การจัดคนของพรรคประชาธิปัตย์พรรคภูมิใจไทยไม่มีอะไรซับซ้อน เพียงแต่หาคนมาสอดสวมไปในตำแหน่งในกระทรวงมหาดไทยในกระทรวงศึกษาธิการก็เรียบร้อย ขณะที่มองเข้าไปยังพรรคพลังประชารัฐก็ปรากฏว่ามีอยู่หลายกลุ่มที่ต้องการเข้ามามีบทบาทมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะมองผ่านจำนวน สิบสี่ สส จากภาคใต้ที่ไม่เคยได้ตำแหน่งใดๆในครม.ไม่ว่าจะมองผ่านการกดดันจากกลุ่มสมุทรปราการที่ต้องการอาวุธเพื่อไปต่อกรในพื้นที่ ขณะเดียวกันร่องรอยแห่งอิทธิพลของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่า นางนฤมลพินโยสินวัตร หลังถูกปลดจากตำแหน่งรัฐมนตรีก็ยังดำรงอยู่ผ่านพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณเด่นชัด ยิ่งกว่านั้น ความต้องการจากภายในของพรรคพลังประชารัฐยังกระทบโดยตรงไปยังพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดาอีกด้วย การบริหารผ่านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาจึงเสี่ยงสูงยิ่ง มีความพยายามสร้างภาพแห่งความเป็นหนึ่งเดียวระหว่างพี่น้องสามปออย่างต่อเนื่อง แต่เมื่อย้อนไปยังสถานการณ์เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็สยอง เป็นความสยองอันสะท้อน จุดร้าว และร้าวลึก มากยิ่งขึ้น ภายหลังคำสั่งเมื่อ ยี่สิบสี่ สิงหาคมอย่างเป็นรูปธรรม แต่ละปัจจัยจึงล้วนมีผลต่อการตัดสินใจปรับครม.ทั้งสิ้น ความคืบหน้าล่าสุด ลือหนักธรรมนัสดีลคนแดนไกล ฝากลูกพรรคซบเพื่อไทย ก่อนชี้ชัดประชุมใหญ่ เศรษฐกิจไทย สิบ ตุลาคมนี้ ผู้สื่อข่าวรายงานความเคลื่อนไหวของพรรคเศรษฐกิจไทยภายใต้การนำของร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสจังหวัดพะเยาหัวหน้าพรรค ได้เตรียมนัดประชุมใหญ่ในวันที่ สิบ ตุลาคมเวลา สิบสี่นาฬิกาที่สโมสรเทศบาลเมืองพะเยาเพื่อหารือในหลายวาระทั้งการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่การปรับเปลี่ยนโลโก้พรรคเพื่อขับเคลื่อนการทำงานและเตรียมพร้อมสำหรับการเลือกตั้งในปี สองห้าหกหก ทั้งนี้มีรายงานข่าวว่าร้อยเอกธรรมนัสที่มีความสนิทสนมกับคนแดนไกลรวมถึงอดีตตำรวจใหญ่ได้มีการติดต่อเข้าร่วมงานกับพรรคเพื่อไทยในศึกการเลือกตั้งครั้งหน้า โดยฝากสสพรรคเศรษฐกิจไทยจำนวนหนึ่งให้พิจารณาลงสมัครสสเขตและสสบัญชีรายชื่อแล้วขณะที่สสบางคน ยังขอตัดสินใจว่าจะกลับมาอยู่กับพรรคพลังประชารัฐหรือไม่ โดยความเคลื่อนไหวทางการเมืองของพรรคเศรษฐกิจไทยจะมีร้อยเอกธรรมนัสเป็นผู้ให้ข่าวและแสดงความชัดเจนเพียงคนเดียวสำหรับสสพรรคเศรษฐกิจไทยที่เป็นครอบครัวร้อยเอกธรรมนัสมีจำนวน สิบสี่ คนได้แก่ร้อยเอกธรรมนัสสสจังหวัดพะเยา นายบุญสิงห์วรินทรรักษ์สสบัญชีรายชื่อนายไผ่ลิงสสกำแพงเพชร เลขาธิการพรรคนายจิรเดชศรีวิราชสสจังหวัดพะเยา นายเกษมสุภารานนท์สสนครราชสีมา นายสถิระเผือกประพันธ์สสชลบุรี นายพรชัยอินสุขสสพิจิตร นายปัญญาจีนาคำสสแม่ฮ่องสอน พลตรวจเอกยงยุทธเทพจำนงสสบัญชีรายชื่อนางสาวจอมขวัญกลับบ้านเกาะสสสมุทรสาครนางทัศนาพรเกตเมธีการุณสสนครราชสีมา นายภาคภูมิ บูรประมุขสสตากนายยุทธนาโพธสุทนสสบัญชีรายชื่อนายสมศักดิ์คุณเงินสสขอนแก่นขณะที่สามสสที่คาดว่าย้ายไปสังกัดพรรคภูมิใจไทยได้แก่นายธนัททวีเกื้อกูลกิจสสตากนายณัฐพล จรัสระพีพงศ์สสสุรินทร์นายธนสิทธิ์โคสุรัตน์สสอุบลราชธานี